สวัสดีค่ะ FC นะคะ วันนี้นะคะ เจ๊ <coughs> หยาดเพชรก็ได้ปลามาสองโตค่ะ ไปตกมาด้วยนี่ ใส่เบ็ดตกมานี่ เห็นบ่ เชฟใหญ่เพิ่นกำลัง เพิ่นเอาเนื้อสับนี่ค่ะ โอ้ย เชฟใหญ่ฝีมือดีเด้ แต่ว่าไปตกมา ผู้ไปตกก็คือเจ๊เองล่ะค่ะ เจ๊เก่งบ่ ตกมาแล้วก็ลืมแช่น้ำ มันก็แบบ มันบ่หายใจเลย เห็นบ่เนี่ย อันนี้เคิ่งโตเด้อค่ะ นี่บ่ โอ้ย เพิ่นคือ เฮ้ย เพิ่นคือลอกปลาดีแท้เนาะ เบิ่ง สองข้างเนี่ย เชฟหยังคะเชฟ
ลาบครับ
เชฟเพิ่นสิลาบเด้อค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นเจ๊สิไปตกมาให้อีกเด้อค่ะเด้อ
ครับ
เห็นบ่ เห็นบ่บอส อันนั้นหนูตกปลามาสองโตเด้อ
โอ้ เก่งเก่ง
โอ้ย ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นหนูก็สิตกให้อีกเด้อค่ะเด้อ เห็นบ่
มื้ออื่นเอาตัวใหญ่เลยมื้ออื่น
ค่ะ มื้อนั้นหยัง เอาปลาข่อบ่ มื้อปลาข่อเนาะเชฟเนาะ ครับ นี่ค่ะ อีสันก็เป็นเนาะ เฮ็ดงานอยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย ไปตกปลามาละเชฟเพิ่น เพิ่นสิเฮ็ดให้กินค่ะ เพิ่นมา เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งเด้อ พุ้น บ่ออยู่พุ้นเด้อ พุ้น พุ้น บ่อ เห็นบ่ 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 ปลาน่ะ มื้ออื่นเพิ่นเอามื้อละสองโตบ่ค่ะบอส สองโต อย่ากินหลายมันสิเบิดบ่อเนาะ ค่อยๆ นี่ค่ะ เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ค่ะ นี่ค่ะ อีสันก็ไปตกอยู่นี่เนาะ แล้วก็มีเชฟหลายคนค่ะ กลางเว็นก็เฮ็ดงานกันเนาะ พอค่ำมาก็มีแต่เชฟใหญ่ค่ะ เชฟใหญ่เบิดเลยนะคะ เห็นบ่คะเนี่ย นี่ค่ะ วิวงามๆ เนาะ ตอนนี้ก็ถ่ายเป็นคลิปกันเนาะ เพราะว่าบอสเพิ่นฉลองค่ะ โอ้ย บอสเพิ่นให้เลขา ฉลองดื่มน้องช้างนะคะ เห็นบ่เนี่ย ว่าสิมาหดน้ำหดหยังให้เพิ่นอยู่พุ้นน่ะ เอ้ย บรรยากาศดีๆ ค่ะ เอฟซี มีความสุขแฮงค่ะ มาอยู่กับกัลยาณมิตรเนาะ มีแต่เจ้านายใจดีๆ แหม โอ้ย ดีใจหลาย ดีใจหลายค่ะ เบิ่งติล่ะ กัลยาณมิตรดีๆ เนาะ เจ้านายใจดีดี พุ้นน่ะ รถอีสันกับพุ้นเด้อ เนาะ นี่นะคะเด้อ พุ้น ในน้ำมีปลา ในนามีข้าวนะคะ อุดมสมบูรณ์ แล้วก็ข้างบนก็มีมะนาว มีผักด้วยค่ะ โหระพา ผักแพว มะนาวนะคะ เนี่ย จะกินอะไรอุดมสมบูรณ์นะคะ กัลยาณมิตรบอสนี่ใจดีดีค่ะ วันนี้นะคะ อีสันก็ไปช่วยบอสแบบว่าเก็บเศษปูนนะคะ สามสี่ถัง อีสันก็จ่มเมื่อยเมื่อยเมื่อย บอสก็ว่าเมื่อยก็บ่เป็นหยังดอกเนาะ พนักงานใหม่ค่อยๆ เฮ็ดไป เพิ่นว่า โอ้ย ดีใจค่ะ เจ้านายใจดีดี เอฟซีเนาะ มันอยู่ในโลกโซเชียล ถืกเขาจังซั่นจังซี่กลั่นแกล้ง พอมาอยู่นี่เนาะ โลกความจริงเบิ่ง เจ้านายใจดีดี เอฟซีเบิ่ง คนเพิ่นที่มีพร้อมแล้วเนาะ เพิ่นเมตตาเด้ค่ะ เพิ่นให้โอกาสคนเด้ มาจังซั่นจังซี่เนาะ เนี่ย เพิ่นว่ามากินข้าวแล้วเด้อ ก็นั่นละ ม่วนๆ กันทุกมื้อ ชีวิตสิได้สดใส ทำมาหากินไปนะคะเนาะ เอฟซีขา อย่าลืมเด้อ อยากได้ผ้าห่มผ้าหยัง อยากได้เครื่องครัวเนาะ บอยเครื่องครัวมุกดาหารนะคะ แล้วก็ประหยัด สนับสนุนประหยัดเนี่ยเด้อค่ะ นี่ เห็นบ่ มานอนเฝ้าท่งเฝ้านาเพิ่น อยู่กันหลายคนค่ะ บ้านหลายหลังเนาะ อยู่กันหลายคน สบายสบายค่ะ เห็นบ่ ชีวิตดีดีนะคะเนาะค่ะ มา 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 จวด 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 เดี๋ยวไปเบิ่งใบกะเพราเฮาก่อนเนาะ เป็นจังใดเนาะ ใบกะเพราเนาะ เบิ่งเห็นบ่ ใบกะเพราเฮา ป๊าด คืออุดมสมบูรณ์เด้ กอไผ่เพิ่นถางหญ้า เดี๋ยวสิพาไปเก็บหน่อไม้เด้อค่ะเด้อ บักฮุ่ง บักฮุ่งตำกันจวดจวดจวด แต่ว่าช่วงนี้กินปลาค่ะ กินปลาสิได้สวยหุ่นดีเนาะ ช่วงนี้ก็หุ่นดีๆ นะคะ โอ้ยเนาะ สิไปประกวดเทพีหยังดอก หุ่นดี กินผักนะ ว่าหั้นกันเห็นว่าก็แวะซื้ออัน อะไรนะ ปอเปี๊ยะเนาะ มีผักนะ แล้วก็อันปลาเปิดนี่ บักฮุ่งเห็นบ่ นี่บักฮุ่งก็สุกแล้ว โอ้ย บักฮุ่งก็สิสุกอีกแล้วนี่ เบิ่ง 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 เบิ่งอันสวนหน่อไม้นี่ เพิ่นบอกว่าเดี๋ยวอันถางหญ้าเด้อ ย่างเก็บหน่อไม้มากิน มาต้มหน่อไม้สดๆ แซ่บแซ่บ เบิ่ง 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 สิพาไปเบิ่งกันนะ เนี่ย เอฟซี ค่อยๆ เบิ่งค่อยไปเนาะ เห็นบ่ ดอกบักม่วง บักม่วง อันนี้ก็บ้านพี่น้องกันเบิดเด้อค่ะ คุ้มนี่เบิดเลยหนูเบิด ไปเป็นร้อยไร่พุ้น ญาติพี่น้องกันค่ะ อยู่กันแบบพี่น้องเนาะ อีฉันก็เป็นสมาชิกใหม่นะคะ บอสก็ไปซอยงานบอสนำ ให้งานในการ แล้วก็เบิ่งเนาะ ได้รับความเมตตาจากเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ไป ไปจวดๆ ไปกินลาบปลากันดีกว่าเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ